ครับผมวันนี้คลื่น SEED ของเราภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะฮะวันนี้เราจะมีซิงเกิลใหม่นะครับเป็นเพลงดีๆให้เราได้เปิดแล้วก็ได้ฟังกันอีกแล้วนี่เลยนะครับเป็น Single ที่ ห้า นะฮะของอัลบั้ม ENDLESS นั่นเองนะฮะตอนนี้ขอต้อนรับนะฮะพี่ๆ INSTINCT นะครับผมสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ นะฮะวันนี้ส่งเพลงดีๆมาให้เราได้ฟังกันอีกแล้วนะครับนะฮะเดี๋ยวแนะนำตัวกันอีกทีดีกว่าเผื่อแฟนๆชาว SEED จะได้แบบเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
เริ่มจากผมนะครับ ตีมือกลองครับ
ครับผมพี่ตีฮะ
ครับผมปอครับคีย์บอร์ดครับ
ครับผมพี่ปอครับ
ครับปาล์มครับร้องนำครับ
พี่ปอปาล์มครับ
บีครับเบสครับ
ครับพี่เบส
ครับก้องครับกีตาร์ครับ
ครับผมนะฮะ
ครับ ผมฟ้างครับ
ไม่ใช่ครับผมอันนี้ดีเจใหม่ครับผม
ครับ
ดีเจซีเซเว่นของเรานั่นเองนะฮะวันนี้เขาฟังอยู่กับเราด้วยนะครับวันนี้พี่ๆนะครับมีซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาฝากพวกเรากัน
ครับ
ครับ
นะครับเพลงนี้มีชื่อว่าอะไรฮะ
ชื่อความจริงที่เจ็บปวดครับ
ความจริงที่เจ็บปวด
ความจริงที่เจ็บปวด
นะครับเป็น Single ที่ห้า
อ่าถ้านับถ้านับตามที่ปล่อยไปเป็นห้า <laughs> ใช่ใช่ครับ
เป็นเพลงที่ห้า คือที่ผ่านมานี่คือก็โอ้ยฮิตทุกเพลง
ครับ
นะครับ
เธอจะรักฉันได้ไหม ผมร้องได้
ใช่
ตรงนี้
นะฮะก็ถือว่าเป็นเป็นเพลงที่น่าจะโดนใจชาว SEED เนื้อหาของเพลงนี้เป็นยังไงฮะ
ความจริงที่เจ็บปวดก็คือ คือถ้าเราเนื้อหาคือถ้าเราคบกันแล้วมันไปไม่รอดอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วเราไม่ควรจะเราไม่ควรจะฝืนมันต่อไปเราก็ควรจะแบบว่าตื่นขึ้นมาจากความฝันอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเผชิญกับความจริงที่เจ็บปวดว่าเรามันไม่ได้คู่กัน
อืม ครับ อื
แล้วก็ไปดีกว่า
ม
เป็นเพลงบอกเลิกครับ เพลงบอกเลิก
อืม
ครับ เพลงนี้ใครแต่งครับ
ไปเถอะ
นี่แต่งเองครับ
แต่งเองเหรอครับ
ครับครับ
ได้ข่าวมาว่านี่คือประสบการณ์จริงของใครครับ
อ๋อ ของพี่บีครับ
โยนเลย
โยน โยน
โยนเลยที่อย่างนี้ละโยนเลย
ความจริงที่เจ็บปวด
คือคือคือ
พี่บีฮะเป็นอะไรถึงไม่ถึงชีวิตพี่ถึงช่าง
ครับ ก็ผม
เศร้า ชีวิตอย่างนี้นะพี่
เศร้าจริงเหรอคนเนี้ย
ครับพี่
เปล่าของผมเองผมเองผม
ของ
โอ้
ก็
คนนี้ของคนนี้
โหเขาเอง
อ๋อพี่ปาล์มเอง
แต่ง <laughs> อำเล่นอำเล่น
เป็นยังไงครับพี่ปาล์มครับชีวิตพี่แบบ
ก็ช่วงนั้นเลิกกับแฟน เออก็เลยแต่งแต่งไปอะไรอย่างงี้
อ๋อ
คือตอนนั้นคือเพลงนี้มันแต่งหลังจากเกิดมาเพื่อยอมเธอเกิดมาเพื่อยอมเธอเป็นเพลงที่แต่งในช่วงเวลาเดียวกัน
ครับ ครับ
ก็คือแบบพอเสร็จไปเพลงแล้วก็แบบเอ้ยมันได้อีกเพลงเว้ยอะไรเงี้ยก็เลยแต่งเพลงนี้มา
ครับ ครับผม พี่อย่าร้องไห้เพิ่งร้องไห้ครับพี่
ไม่ใช่
คือแบบว่าเป็นจากประสบการณ์จริงเลยนะฮะน่าจะโดนใจใครหลายๆคนที่แบบว่ามีแบบเรื่องเกี่ยวกับเกี่ยวกับความรักอุปสรรคในความรักอะไรแบบนี้นะครับแล้ว
ครับครับ อ่าครับ
เอ็ม วี ล่ะฮะถ่ายทำไปกันหรือยังครับ
เออยังยังครับ
ยังเลยนะฮะตอนนี้ก็รอฟังเพลงอย่างเดียว
ยังครับยัง ครับผม
ตอนนี้จะติดตามฟังได้ทางไหนบ้างครับตอนนี้ใน YouTube มีตัวอย่างให้เราได้ฟังหรือยัง
YouTube มีแล้ว YouTube มีแล้ว YouTube มีแล้ว แล้วก็ที่ Facebook เรานะครับ
ครับ
อ่า แล้วก็ที่ไหนอีกนะ
ที่ SEED เนี่ยแหละครับ
ที่ SEED
ที่ SEED ครับ
แน่นอนที่นี่เรามีแน่นอน
SEED ครับ
แน่นอนติดตามฟังได้แน่นอนนะฮะเป็น
ครับ
ครับผม
Single ใหม่ล่าสุดเลย
Facebook ด้วย
Facebook ด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะให้ฝาก
Facebook ลง
Facebook กัน
ครับ
นะครับมาถามดีกว่าว่าเพลงนี้เนี่ยปกติเนี่ย Instinct ก็จะแบบเป็นเป็นเพลงรักสนุกสนานใช่ไหมฮะมันแต่ว่าตอนนี้คือคือหักมุมทำไมถึงอยากจะแบบเป็นแนวแบบอกหักให้แฟนๆได้ฟังกัน
คือ โดยปกติเพลงช้าเราจะเศร้าอยู่แล้ว
ครับ
คือชุดเนี้ยถ้าถ้าฟังตั้งแต่สอง Single ที่ผ่านมาจะเป็นเพลงแบบค่อนข้างแบบต่างจากที่ผ่านมาที่เราทำเพราะว่าเราเรา
ครับ
สองเพลงนี้สองเพลงก่อนหน้านี้มันเป็นเพลงค่อนข้างมีความสุขซึ่งจริงๆเนี่ย
ครับ
ผมไม่เคยแต่งเพลงอย่างนั้นเหมือนกัน
ครับ
คือปกติแต่งแบบอกหักอะไรเงี้ยตลอดแล้ว
ครับ
คนก็ถามตลอดว่าเมื่อไหร่จะปล่อยเพลง
อื
อกหักสักทีอะไรเงี้ย
ม ก็เลยต้องไปลองอกหักดู
ก็ลองลอง <laughs> ก็ได้เวลา
ครับ
ความจริงอกหักนานแล้วแหละพี่ด
ได้เวลา
เอ
อส
อ
ครับ
นะครับก็เลยได้เป็นเพลงนี้มา
ครับครับ
นะครับผมเอาละฮะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราให้ Instinct ฝากเพลงนี้ถึงแฟนๆที่ชมอยู่ด้วย
ครับก็ฝากเพลงความจริงที่เจ็บปวดนะครับเป็นเพลงช้าของพวกเรานะแล้วก็
ครับ
เพลงนี้เนื้อหาก็อกหักตามสไตล์พวกเรานะครับ
พวกเราอะครับ
พวกเราตามสไตล์ผมนะครับ ตามสไตล์ผม
ใช่ใช่ใช่คือของพี่เลยฮะ
เออตามสไตล์ผมฮะ
พี่ปาล์ม
ใครชอบความช้ำจนไปถึงก้นบึ้งของ
อ่า
หัวใจนะครับ
โอ้โห
อ่า
เอาเพลงนี้ไปฟังครับแล้วก็
ครับ
ฝากดาวน์โหลดแล้วกันครับ
ฝากดาวน์โหลดด้วยอ่า
ครับดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์หกเก้าครับผม
ครับผมนะ
แล้วต้องโทรออกนะครับ
และโทรออกด้วยอย่ากดวางสาย
ไม่กดวางสายครับ
นะครับโทรออกด้วยนะฮะช่องทางติดต่อละครับสำหรับแฟนเพจหรือว่าเว็บไซต์ต่างๆ
อ่า Facebook ของเรานะครับ เอ่อ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อินสติ้ง ห้า นะครับต้องมีเลขห้าด้วย
มีห้าด้วย
ซึ่งจริงไม่มีก็ได้นะ <laughs> พิมพ์ว่า
ครับผม
INSTINCT ในเพจเดี๋ยวมันก็ขึ้นเอง
ครับผม
อ่าครับแล้วก็ genie records dot com นะครับระหว่าง Genie Records มีขีดกลางด้วยนะครับ Records มี S
ครับผม
dot com
ครับ
เอาละครับนะฮะและสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยที่แวะเวียนมาแล้วก็ที่สำคัญมาให้เราได้เปิดเพลงดีๆ Single ที่ ห้า ของอัลบั้ม ENDLESS ด้วยจาก Instinct นะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆทั้งห้าคนด้วยนะฮะ Instinct ขอบคุณมากคร
ขอบคุณครัับขอบคุณครับ
บขอบคุณครับผม ขอบคุณข้าวฟ่างด้วยครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ดอสครับ
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผม